วันนี้เป็นวันครู ซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มีกิจกรรมตั้งแต่เช้า ก็คือการเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายอุทิศแด่บุรพาจารย์ที่ มีส่วนมีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รวมถึงได้ ทำบุญ ถวายภัตตาหารเพล แด่ลูกศิษย์ในปัจจุบันด้วย รวมถึงเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านไป ทางพระเดชพระคุณพระโสพลวชิราภรณ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ ได้นำพาผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและก็คฤหัสถ์ ได้ สวด พระพุทธมนต์เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นการน้อมบูชาคุณของครู นะตั้งแต่ครูในอดีตจนถึงครูในปัจจุบัน เมื่อเรานึกถึงครูเนี่ยทำให้ นึกถึงครูคนแรกนั่นก็คือ พ่อแม่ของเราที่ ได้ประสาทวิชาความรู้ในการใช้ชีวิต ถัดมาก็เป็นครูในโรงเรียนครูในมหาวิทยาลัยรวมถึงครูของโลกก็คือศาสดาเอกทั้งหลายของ ต่างศาสนารวมถึงศาสนาพุทธของเราก็คือพระพุทธองค์ที่ได้วางหลัก วิชา ชีวิตให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เรียกว่าทั้งโลกิโลกิยธรรมแล้วก็โลกุตตรธรรมเพื่อ ที่สุดแห่งทุกข์ก็คือการบรรลุพระนิพพานอย่างไรก็ตามการที่ เราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้ เรียนรู้พัฒนาตนเองมาโดยลำดับ ก็คงเป็นเพราะว่าเรามีครูผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จเราเพราะฉะนั้นการที่ เราได้มาน้อมระลึกนึกถึงครูไม่ว่าจะกระทำดีในทางใดก็ตามก็ถือว่าเราได้มาบูชาคุณของครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นจึง ถือว่าวันครูเป็นวันสำคัญที่จะทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้ระลึกนึกถึงครูของเราขอให้เป็นวันครูนี่เป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ประกอบคุณงามความดีแล้วก็เดินตาม หลักการทางพระพุทธศาสนาเพื่อ ที่สุดตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ทุกประการขอขอ อนุโมทนาแล้วก็ ร่วมแสดงความ อนุโมทนากับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านที่ได้กระทำความดีต่อครูบาอาจารย์เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้เจริญงอกงามตามสิ่งที่เราปรารถนาทุกประการก็ขอเจริญพร